เกมฝึกสมองประลองปัญญา เกม สิบสอง ใส่ตัวเลข หนึ่งถึงเจ็ด ไม่ซ้ำลงในรูปวงกลม ให้ได้ผลรวมเท่ากับ สิบสอง จำนวน ห้า แถวหรือ ห้า แนว มีเวลาให้คิด สิบห้า วินาที มาฝึกสมอง ลองทำดูเลยเฉลย ใส่เลขสี่ในวงกลมสีขาว เพราะว่าเลขสี่เป็นเลขที่อยู่ตรงกลางระหว่าง หนึ่งถึงเจ็ด ลองใส่เลขเจ็ดในวงกลมสีแดง ใส่เลขหนึ่งในวงกลมสีเขียว จะได้เจ็ดบวกสี่บวกหนึ่งเท่ากับ สิบสอง ก็จะได้ผลรวมเท่ากับ สิบสอง จำนวนหนึ่งแถวหรือหนึ่งแนว ใส่เลขหกในรูปวงกลมสีฟ้าใส่เลขสองในรูปวงกลมสีน้ำเงิน จะได้สองบวกสี่บวกหกเท่ากับ สิบสอง ก็จะได้ผลรวมเท่ากับ สิบสอง จำนวนหนึ่งแถวหรือหนึ่งแนว ใส่เลขสามในรูปวงกลมสีชมพู จะได้สองบวกเจ็ดบวกสามเท่ากับ สิบสอง ก็จะได้ผลรวมเท่ากับ สิบสอง จำนวนหนึ่งแถวหรือหนึ่งแนว และใส่เลขห้าในรูปวงกลมสีเหลืองที่เหลือจะได้ห้าบวกสี่บวกสามเท่ากับ สิบสอง และห้าบวกหนึ่งบวกหกเท่ากับ สิบสอง ก็จะได้ผลรวมเท่ากับ สิบสอง จำนวนสองแถวหรือสองแนว ก็จะได้ผลรวมเท่ากับ สิบสอง ครบตามจำนวนห้าแถวหรือห้าแนว เกม สิบสอง ใส่ตัวเลข หนึ่งถึงเจ็ด ไม่ซ้ำ ให้ได้ผลรวมเท่ากับ สิบสอง จำนวนห้าแถวหรือห้าแนว ยังมีวิธีคิดแบบอื่นอีกไหม คอมเมนต์ใต้คลิปได้จ้า
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามครับ